ครับ
วันนี้น้องๆมาอยู่ในบรรยากาศพูดเรื่องการอ่านนะเป็นยังไงบ้างได้ฟังพี่ๆเขาด้วยแล้วเราแบบเคยรู้กันมาก่อนไหมว่าใครอ่านอะไรแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เอาแต่ละคนก่อน
อ่า
ของซีรู้อยู่แล้วเพราะว่าเฮียจิมแกอ่านพวกแพทย์อะไรแบบนี้แต่ว่าของที่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือของจุงเนี่ยชอบอ่านแบบพวกไซไฟพวกอะไรแบบนี้ก็เออมันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ดีสำหรับผม
ใช่เนาะ
แต่ว่าพวกวิทย์วะเนี่ยอืมไม่เคยแตะ
เออ
<laughs> ไม่เคยแตะเพราะเรา ไม่ได้ไม่ได้เรียนเรื่องด้านนั้นมาใช่ครับ
อืมอืม
อ่ะ
หมอ
แบบเราอ่านแล้วมันเห็นผลกับตัวไงพอมันอ่านหนังสือที่เป็นเล่มจริงๆแบบที่อาจารย์เขาให้เรามาอ่านอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ครับก็อย่างพี่พี่ พี่จุ้ยที่แกแกเคยบอกว่าคือการอ่านด้วยการใช้มันเป็นการใช้ fine motor ชนิดหนึ่งครับคือการเปิดหรือว่าการเขียนการได้การได้อ่านจริงๆผ่านที่ไม่ใช่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างที่พวกผมได้ทุกวันนี้ก็อ่านเป็นประจำเนี่ยครับคือการได้เปิดอ่านหนังสือจริงๆหรือว่าการได้ขีดเขียนจริงๆเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มทักษะการเรียนรู้อย่างหนึ่งได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเขียนลงในกระดาษจริงๆเนี่ย เอ่อผมเคยได้ยินมาครับว่ามันจะช่วยทำให้สมองเราจำได้มากกว่าการเขียนผ่านแท็บเล็ต ครับ
อืม
ยังไงบ้างคะเรื่องการอ่านแล้วจริงๆมันยากง่ายยังไงสำหรับคนรุ่นเราที่แบบเออจะวางพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแล้วมาจับหนังสือเล่มอันจริงแนะนำหน่อยหลังจากงานหนังสือแล้วค่ะ
อืมแนะนำหน่อยใช่ไหมครับจริงๆเอาถ้าพูดตรงๆครับช่วงนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแทบจะไม่ได้แตะหนังสือเลยจริงๆนะครับก็คือแบบ
อืมอืม
ส่วนมากก็จะแตะหนังสือเรียนอ่านหนังสือเรียนมากกว่าครับผมก็แล้วถ้าเป็นอ่านหนังสืออะมันก็ไม่ถือว่าเป็นหนังสือมันเป็นหนังสือแบบอารมณ์แบบในในโทรศัพท์หรือว่าในแบบสมาร์ทโฟนใน iPad อย่างนี้มากกว่าครับ
อ่า
ใช่
อืม
มันก็เหมือนแบบอารมณ์แบบอ่านการ์ตูนคลายเครียดอ่านหนังแบบอ่านอะไรคลายเครียดอย่างเงี้ยครับ
อืม
ดังหลัง
ครับผมจริงๆก็ คล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกันเลยเพราะว่าด้วยสมัยที่แบบเราต้องเรียนออนไลน์หรือว่าเรียนแบบพวกวิศวะอะไรเงี้ยคือแบบมันจะมีการ เหมือนแบบ เรียกว่าไงแบบหนังสือจะถูกยัดเข้ามาอยู่ในแท็บเล็ตได้ก็คือจะเป็นแบบหลายๆไฟล์อะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะส่งสะดวกครับผมแล้วเราสามารถเขียนในไฟล์นั้นแล้วก็ส่งต่อกลับได้ซึ่งจริงๆก็ เป็นเรื่องที่สะดวกมากๆครับแต่ว่าจริงๆก็เสียดายที่แบบหนังสือก็แบบลดลงเนาะแบบในทุกวันนี้เพราะจริงๆหนังสือนี่แบบถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยหนังสือแบบไม่มี
อืม
blue light ไม่มี blue light ที่จะแบบทำร้ายตาเราได้ใช่จริงๆก็แบบ
อืม อืม
คลาสสิกดีครับผมใช่
อ่ะเพิ่มเติมเมื่อกี้ที่บอกอ่านที่พระอุมาใช่ไหมเออจริงๆมันต่างจากโลกที่เราแบบ ได้เห็นปัจจุบันยังไงเพราะเป็นหนังสืออมตะมากเลยจากประสบการณ์เรา
ผมว่าต่างเยอะนะด้วยการที่คือสมัยก่อนที่เขาเขียนมาคือมันยังไม่ได้มีอะไรพวกนั้นแล้วทำให้เป็น คือ มันเป็นการจินตนาการของเราล้วนๆเลยกว่าจะออกมาว่า คือมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของแต่ละคนที่ผ่านประสบการณ์มามันสั่งสมแล้วเราจะจินจินตนาการว่ามันจะเป็นแบบไหนผมรู้สึกว่าเออมันให้อะไรเราได้เยอะได้ สร้างรอยหยักในสมองได้สร้างแบบ เออความรู้ใหม่ๆที่แบบเออเราไม่เคยเจอแล้วผมรู้สึกว่าเออมันเป็น มันเป็นบทประพันธ์ที่รู้สึกว่าเออมันสนุกอ่านไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าติดตามอยู่เรื่อยๆไม่ว่ามันจะเป็นแบบเข้าป่าไปหรือว่าออกจากป่าแล้วหรือว่าคือมันมีหลายๆตัวละครที่เออมันน่าดึงดูด
ปิดท้ายจิมมี่เชิญชวนหน่อยละกันเนาะว่าแบบจะงานหนังสือแล้วคนรุ่นใหม่น่าจะลองสัมผัสอ่านหนังสือแล้วเป็นเล่มดูบ้างยังไงบ้างคะ
ครับก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็รวมถึงพี่ๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็ Book Fair ก็เป็นมหกรรมที่ผมได้ยินมาแล้วก็เคยมาตั้งแต่เด็กแล้วครับก็เอ่อรับรองว่าเอ่อทุกคนมาเนี่ยอาจจะได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะครับคือวันหยุดถ้าใครไม่รู้จะทำอะไรก็สามารถมาที่นี่ได้คือการเดินทางก็สะดวกที่จอดรถก็เยอะแล้วก็ฟรีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ อยากที่เชิญชวนทุกคนมา เพิ่มการอ่านของตัวเองให้มากขึ้นครับซึ่งผมคิดว่าการอ่านทุกวันนี้ก็คือสำคัญมากๆอยู่แล้วครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ